สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเพิ่มเมนูอยู่ตรงที่หน้า Facebook เรานะคะ ตรงตรงตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เราจะพาไปเพิ่มตรงนี้ละค่ะป้าเดี๋ยวเราจะพาไปอีกเฟซหนึ่งนะคะ อ่า เราเข้าเฟซเราก่อนนะคะ วิธีการเราก็คือ อันดับแรกเราเข้ามาหน้าเฟซเราก่อนนะคะ จากนั้นมาเข้าตรงปุ่มสามขีดนี้ค่ะ เข้ามาโปรไฟล์ตัวเองก่อน อ่า โอเคนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เลื่อน เลื่อนตรงคำว่าเกี่ยวกับนะคะ เข้าคำว่าแก้ไขรายละเอียดสถานะนะคะ เห็นไหมคะ ว่ามันจะมีข้อมูล มีการเปลี่ยนรูป เปลี่ยน เปลี่ยนอวตาร เปลี่ยนหน้าปก และเพิ่มคำบรรยายของตัวเองเนี่ยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราเพิ่ม เราเพิ่มเราเขียนตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนข้อมูลที่เราอยากให้มันมีอยู่ตรงนี้ ของเพื่อนอยากเพิ่มข้อความคำว่า แคปคัทนะคะ เพิ่มคำว่าเอาแม่แบบคำคัดละกัน แม่แบบแคปคัทนะคะ ไอ ดี นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการกดบันทึกเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้คำบรรยายของตัวเอง เนี่ยค่ะ มันขึ้นจะขึ้นมาแบบนี้แหละแม่แบบที่เราบันทึกไว้ ก็เข้ามาตรงหน้าโปรไฟล์เรานะคะ มันก็จะมีอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เรา นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือยังนะคะ นี่ไงคะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหม ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าอยากแก้ไขก็เข้าไปตรงเดิมนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ไม่ยากเลยค่ะ สามารถไปทำตามกันได้แบบง่ายๆเลย